สวัสดีครับวันนี้อยู่ในช่องเตอร์เกมเมอร์ Channel วันนี้นะครับผมอยู่กับเกมลูกทิพวอ ผมจะมาทักทำ bug ตำรวจนะครับแต่ว่า bug นี้ผมไม่ได้คิดเองผมคิดผมคิดจากพี่พี่คนนี้นะครับแต่ว่าก่อนแรกผมจะไป ลองไปทำ bug ก่อน ผมต้องไปแต่ผมต้องไปตีคนให้ตายหนึ่งคนก่อนนะครับ แม่บ้านทำไมอ่ะ หนวดสีชมพูด้วยอ่ะถอรอไปทำจากไหนมา เอาปืนดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา นายเจอ อันนี้ ทีนี้หยิบปืนขึ้นมาแล้วก็ slow motion แล้วก็ยิงไปที่ตำรวจ โอ้ยเฮ้ย มันยิงยากว่ะ slow ยังดี บู เฮ้ยเดี๋ยวมันถึงมันไม่ตายวะไม่มันไม่ทำไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิทำไมถึงมันทำไม่ได้เกมบั๊กหรือเปล่า เกมบั๊ก เกมบั๊ก เกมบั๊กอะไรหรือไง บั๊กทำไมถึงมันทำไม่ได้อะครับท่านผู้ชม ผมขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าเรามาเล่นกันดีกว่าแต่ว่าเรามาเล่นกันธรรมดาธรรมดาก็ได้ โอเคทีนี้เล่นอะไรกันดีอะ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าไม่เอาไม่พูดใต้ดีกว่าพูดยาก โถแล้วเราจะไป เออมัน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 ได้อะก็กด slow motion แล้วแล้วก็พลิ้วพลิ้วพลิ้วแล้วเนี่ย ทำเหมือนที่บักที่ ทำเหมือนพี่บักตำรวจที่ที่พี่เขาบอกแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันทำไม่ได้อะทำไมอะทำไม ทำไม เฮ้ยหาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอ กับคนมันจะทำได้ไหมนะ กับ กับกับตำรวจทำไม่ได้ กับคนจะทำได้ไหมเนี่ย กับคนน่าจะทำได้นั่นแหละ ทำไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละ แล้วมันคืออะไรกันแน่เนี่ยโอ้ย เราไปเที่ยวก็ได้ไม่ทำอะไรแล้ว ไปเล่นซอมบี้ดีกว่า หรือว่าพี่เขาบอกเขาเราต้องไปสวนรวมจุดใจของที่ <laughs> สวนรวมจิตใจ ที่ โอ้ยสเต็ปดีมากเลยนะ ยิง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  headshot มันก็มี bug หนึ่งนะครับเออผมมี bug ของตัวเองละ slow ยิงยิงคนแบบ slow motion แล้วตำรวจจะไม่มาครับตำรวจจะไม่มา เห็นเปล่าดาวไม่ขึ้นด้วยตำรวจก็ไม่มาว้าวชิวชิว แต่ว่าด้านแต่ว่าหันด้านหลังไปอีกแป๊บเดียวตำรวจจะมาเป็นกองแล้วกันนะ อืมโอเค slow motion ฆ่าคนดีกว่าเพราะว่าเพราะว่าเขาบอกว่าเออเราเออ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าว่ามันยิงมันเป็นไปได้ไงที่ผม ผมสโมโลมาสโลมามาชั่นอะแล้วก็แล้วก็ยิงคนอะตำรวจจะไม่มา โหหูโคตรแหลม อู้ เฮ้ยตำรวจว่าเขาไม่มาเฮ้ย นั่นอะไร กระสุนผมเต็มเลย โอ้โห คนเป็นล้านน่าน่าเล่น ยิงปืนช้างดีกว่า ยิงปืนฆ่าช้าง โอ้ยมันหนึ่งยิงไม่ได้ เออ อ้าวขึ้นดาวแล้วเหรอ เฮ้ยยิงหัวตายเหรอ เฮ้ยปืนเกาปืนเกาช้างนี้ยิงหัวตายอ่ะ ท่านผู้ชมครับ ปืนเกาช้าง ปืนเกาช้างยิงหัวตายนะครับ อย่าลืมจำไว้เลยนะครับ ปืนเกาช้างยิงหัวตาย โอ้ โอ้ ต้องอย่างนี้ดิ ดาวยังขึ้นหนึ่งดาวอยู่ดีละ วิ่งหนีก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย เฮ้ยตำรวจยังมาอีกเว้ย ตำรวจยังมาอีกครับ ผมสวยแล้ว วิ่งไปหาตำรวจนั้นอย่างชั่วร้าย วิ่งไปหาตำรวจแบบรักตำรวจ เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้ไอ้ลวดลวดลวดตำรวจตำรวจ ตำรวจหายไปไหนแล้ว เฮ้ยมันอยู่ไหนอะเฮ้ย ตำรวจ ตำรวจ ปืนเกาช้างมันก็ดีอยู่นะยิงหัวตายเลยเฮ้ยนี่ slow motion แล้วก็ยิงหัว ยิงยิง ยิง เอออ่ะไม่โดนเหรอ ไม่โดนหัว ไม่โดนอ่ะไม่โดนหัว อ้าวใส่กระสุนอยู่ด้วย สวยแล้ว ตำรวจที่มัน ยอมเสียค่าปรับดีไหม เออ อยู่นิ่งๆ นี่ challenge ก็คือ <laughs> นักเลงลิงนักนักเลงนักเลงยิงฆ่าตำรวจ โอ้ยิงหัวไป ยิงหัวใส่กระสุนก่อน เราต้องยิงหัว ตำรวจ เสียค่าปรับ อยากยิงตำรวจอ่ะ ผมโดนจ่ายค่าปรับแล้ว เสียเงินไปกี่บาท แต่เต้นเพื่อ เต้นเสียกี่บาท เสียกี่บาทอยากรู้จังอยากรู้อยากรู้ สิบสองวัตโอ้โหโคตรน้อยอะครับ ฆ่าคนเล่น ฆ่าตำรวจเล่นต่อดีกว่า เฮ้ยทำอะไรอ่ะ เฮ้ยหาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอ ขอเรื่อง อีหยังบอก สวัสดีนะครับผมขอ เลิกคลิปไปก่อนนะบ๊ายบายอย่าเพิ่งบ๊ายบายดิ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย